ล็ดลับการท่องคำศัพท์ให้ใช้เป็นทันที เป็นบ่สู ท่องคำศัพท์ง่ายๆ มาแต่ใช้บ่เป็นจักคำ เพราะเราท่องแค่ความหมาย บ่รู้วิธีใช้ แถมไปเน้นท่องสิ่งที่บ่ได้ใช้นำ จะถามประโยคง่ายๆ ยังพูดบ่ได้เลย มา เดี๋ยวหนูสิบอกวิธีเริ่มต้นใหม่ แนะนำเลยท่องศัพท์จากหมวด Oxford 3000 Oxford 3000 มันรวมศัพท์ใช้บ่อยไว้แล้ว แต่อย่าเน้นปริมาณเด้อสู ท่องวันละ 5 คำก็พอ แต่เน้นการใช้จริง เลือกมาเฉพาะสิ่งที่เราต้องใช้และเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน จากนั้นให้ดู parts of speech นะคะ ว่ามันเป็นคำนาม กริยา adjective adverb เราสิได้วางถูกตำแหน่งในประโยค แปลง่ายขึ้นนำสู สำคัญสุดนี่ ดูตัวอย่างประโยคให้มากที่สุด เราสิเข้าใจมากกว่ารู้แค่ความหมาย เข้าใจบ่ หนูมีตัวอย่างมาให้สามคำนี้เลย Time, give แล้วก็ bored ใช้บ่อย แต่ใช้ผิดกันตลอดเลย คำแรกนี่ time, time หนูรู้เด้หมู่สูออกเสียงว่า time แม่นบ่ เวลา เป็นคำนามเด้อสู ตัวอย่างประโยคนี่ What time is it? What time is it? กี่โมงแล้วอะ We have no time. We have no time. เฮ้ย พวกเราไม่มีเวลาแล้วนะ หรือสั้นๆ เลย No time. No time อย่าท่องแค่ว่า time แปลว่าเวลานะคะ บ่งั้นคุณสิใช้บ่เป็นเด้ในประโยคนี้ คำที่สองนี่ give give บ่แม่นกีบ เป็นกริยา แปลว่าให้ Give somebody something ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับใครบางคน Baby, give me some money. ที่รัก ให้เงินฉันเถอะนะ บ่มีตังค์สิกินแล้ว มันก็บ่แม่น money อย่างนี้ละสู Money, money. Give me some money. หวานๆ แน่ก็ I'll give you all my love. เดี๋ยวฉันจะมอบความรักทั้งหมดให้กับคุณ เสียงสองนี่ต้องดึงมาใช้กรณีนี้ดิ I'll give you all my love. จะมอบความรักของฉันทั้งหมดให้กับคุณ สุดอีหลี ส่วนคำว่า bored bored รู้สึกเบื่อเป็น adjective เด้อสู ตำแหน่งของ adjective นะคะ อยู่หลัง verb to be หรืออยู่หน้าคำนามก็ได้ ดังนั้นฉันรู้สึกเบื่อ สิบ่แม่น I bored จังซี่บ่ได้เด้สู I am bored. I am bored. ฉันรู้สึกเบื่อ ed คือรู้สึกเบื่อ แต่ถ้า boring ing นี่คือน่าเบื่อ You are boring. คุณน่าเบื่อ อย่าลืมเด้อสู ท่องคำศัพท์ใหม่ รู้ความหมายคร่าวๆ รู้ parts of speech แล้วก็ตัวอย่างประโยคต้องเยอะมากพอเด้อ